สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้าน สปป.ลาวด้วยนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ จะมาพูดนะคะ ในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ ไปฟังท่านอาจารย์พิริชัดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกๆท่านในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเจ ได้ไปฟังมาเนาะ ในสิ่งที่อาจารย์ได้วิเคราะห์นะคะ ก็คือท่านอาจารย์ได้ไปเห็นนะคะ ข้อความข้อความหนึ่งในเพจใช่ไหมคะ ในเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะนะคะ ในสิ่งที่อาจารย์พูดเนาะ ว่ามันเป็นความคิดเห็นของผู้เป็นหมอที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการชันสูตรศพของเด็ก หรือวิเคราะห์เกี่ยวกับการที่จากไปเสียชีวิตนี่แหละค่ะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือที่ไปเสียบนภูเขานั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือท่านวิเคราะห์ว่าเวลาที่เสียชีวิตน่ะ มันกี่ชั่วโมงที่คนเราทานอาหารไปเนี่ย การย่อยของร่างกายของเราเนี่ยจะประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ ที่พูดถึงเนาะ และก็ มายเลิฟเจเจ ก็ไปฟังมาเนาะ ก็น่าคิดนะคะ เพราะว่าระหว่างที่พูดน่ะนะคะ ที่ท่านเอามาวิเคราะห์นะ เราสังเกตเห็นไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าที่ติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ติดตามข่าวนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็ลองคิดตามนะคะ ในวันแรกที่ทุกคนออกตามหาใช่ไหมคะ พอรู้ข่าวว่าหาย ทุกคนก็กระจายกันตามหานะคะ แต่วันนั้น มายเลิฟเจเจ ไม่รู้ว่าได้ขึ้นเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจเจ มาดูตอนเย็นแล้วเนาะ เย็นของวันที่ คือตกกลางคืนของวันที่ 11 แล้วที่ มายเลิฟเจเจ ได้ดูเนาะนะคะ ก็คือเขาไปตามหาต่างคนต่างตามหากันนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ในวันที่ 11 นี้ก็ไม่เจอนะคะ วันที่ 12 ทุกคนก็ออกตามหานะคะเนาะ ที่เราดูนะคะ มีการขึ้นเขานี่แหละค่ะ ตามหากันทุกคน แล้วตรงที่ทุกคนที่เป็นคนในหมู่บ้านและหมู่บ้านข้างเคียงที่มาช่วยกันตามหาเนี่ยแหละค่ะ เดินขึ้นเขาในวันช่วงนั้นนะคะ ที่ว่าพอจะขึ้นเขาแต่ยังไม่ถึงที่ที่ได้พบร่างนะคะ ก็คือบางทีมีการตะโกนบอกว่า งู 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 ก็ถอยร่นออกมา ไม่กล้าเข้าไปตรงนั้น เพราะว่ามีการร้องบอกกันว่ามีงูใช่ไหมคะทุกคน หรือนะคะ และก็ได้ยินบอกว่าโทรศัพท์ขึ้นมาบอกว่า มีคนเห็นคล้ายๆว่าน้อง เจอน้องที่ ห้างสรรพสินค้าไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ เพราะทุกคนคงได้ยินได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทุกคนบนเขาก็ต้องลงจากเขามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเห็นคล้ายๆว่าเป็นน้องอยู่แถวโน้น ก็มีการออกไปตามหากันขับรถไปตามหากันนะคะ ตรงช่วงนั้นใช่ไหมคะ เนี่ยทั้งที่จะขึ้นไปถึงก็ไม่ไปถึงเห็นไหมคะว่าตรงนั้นตรงที่ มีร่างน้องอยู่นะ เราก็ได้แต่สงสัยกันนะคะ ว่า ระหว่างที่ออกค้นหากันมันมีเหตุการณ์มากมายที่ทำให้เราเห็นว่าไม่ไปถึงจุดนั้นสักทีใช่ไหมคะทุกคนใกล้จะถึงแต่ก็ไม่ถึงนะคะ ในจุดนั้นเหมือนมีการเยื้อ อะไรบางอย่างไม่อยากให้ไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเราคิดในแง่ลบนะคะ ก็จะประมาณนั้นใช่ไหมคะทุกคนแต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือ ไม่เจอสักทีจนกระทั่งวันที่14นั่นแหละค่ะ ขึ้นไปจนถึงนะคะ ก็ถึงในเวลาทุ่มเนาะนะคะ ที่ออกตามหากันนั่นแหละค่ะ ก็ได้ไปเจอในสิ่งที่ทุกคนรอคอยนั่นแหละค่ะเนาะ มันก็มาประจวบกับการที่เรา ได้ฟังนะคะ คนในครอบครัวหรือคนในหมู่บ้านพูดกันนั่นแหละค่ะว่าบางคนก็เห็นบอกว่า มี เขาเรียกอะไรมอไซค์เข้ามา ผู้ชาย2คนเด็กนั่งกลางออกไปจากหมู่บ้านนะคะ แล้วใส่เสื้อผ้าคลับคล้ายคลับคาเห็นไหมคะ แต่ส่วนนั้นคือเราไม่เห็นกับตาแต่มีแต่คำพูดมาใช่ไหมคะทุกคนเราก็ไม่เห็นหรอกค่ะว่าเรื่องนั้นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะไม่เคย ได้ไปตรวจสอบตรงนั้นใช่ไหมคะก็มีแต่การเล่ามานะคะ แล้วก็ เด็กยังเห็นคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองสีส้มใช่ไหมคะ สีส้มอยู่ระหว่าง ที่น้องเล่นก่อนที่ จะรู้ว่าน้องหายไปนั่นแหละค่ะ นะคะคือเด็กๆเขาเห็นกันน่ะแต่พอ มาอีกวันกลับคำว่าไม่เห็นเห็นไหมคะมันทำให้เราสงสัยมากมายนะคะแม้แต่คนที่บอกว่า นะคะจินตนาการโลกเสมือนจริงเสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละว่าพอได้ยินเสียงฮอก็ตกใจและลงมา มันเลยทำให้เรา สงสัยในส่วนนั้นแล้วว่า ระหว่างวันที่11ที่ยังไม่เสียชีวิตในการชันสูตรศพน่ะที่บอกว่าน้องเสียประมาณบ่ายของอีกวันหนึ่งอ่ะ แล้วช่วงนั้นที่น้องหายน้องไปอยู่ไหนนะคะ น้องไปอยู่ไหนนะคะแล้วทำอะไรอยู่เพราะช่วงนั้นทุกคนย่อมรู้ว่าน้องยังไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่าชันสูตรศพออกมาแล้วว่าน้องเสียชีวิตช่วงไหนใช่ไหมคะมันเลยทำให้เราสงสัยนี่แหละค่ะแล้ว ท่านอาจารย์ก็เอามาวิเคราะห์ได้ดีมากนะคะทุกคนลองเข้าไปดูนะคะ คือท่านอาจารย์วิเคราะห์ได้ดีเหมือนกับ คือทำให้เราสงสัยในสิ่งที่ทุกคนพูดในข่าวนั่นแหละค่ะเนาะว่าจุดนี้จุดนี้เราเห็นยังไงเป็นยังไงเวลาขึ้นตามบนเขา ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแต่ก็มีเหตุอะไรบางอย่างให้ทุกคนที่เดินตามหาในช่วงนั้นต้องถอยล่นกลับมานะคะลงมาและไปตามหาที่อื่นต่อ ทั้งที่ จุดนั้นยังไม่ถึงที่หาเลยแล้วคนที่ เป็นครอบครัวเขาก็พูดว่าน้องอยู่บนเขาด้วยซ้ำไปในวันเกิดเรื่องใช่ไหมคะทุกคน เห็นไหมคะแต่ว่าเวลาคนที่ออกเดินตามหรือคนที่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ออกไปช่วยตามหาขึ้นเขาตามหาแต่ยังไม่ถึงจุดแต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นกระทันหัน ถอยร่นกันลงมาทุกครั้งที่จะไปถึงตรงนั้นเราก็เลยไม่เข้าใจนั่นแหละค่ะว่า มันมีอะไรตรงนู้นหรือเปล่ามันถึงไม่ทำให้คนที่ในหมู่บ้านหรือคน หมู่บ้านข้างเคียงใกล้เคียงที่ออกมาช่วยค้นหาน่ะไปถึงจุดนั้นสักที แล้วมันมีการไปจัดฉากรองเท้าอะไรนะคะถ้าคนที่น้องน่ะถ้าเขาใส่ไปเอง กับตัวเขาน่ะ ไม่มีทางหรอกที่จะไปจอดคู่เรียงกันไว้บนโขดหินน่ะ อันนี้มันก็น่าสงสัยใช่ไหมคะทุกคน มันไม่มีทางหรอกคนที่หลงป่าจะมา จัดรองเท้าตัวเองไว้บนโขดหินซึ่งเป็นเด็กคิดเองไม่ได้อยู่แล้วว่าฉันต้องเอารองเท้ามาวางไว้สองคู่ข้างกันนะจะได้มีคนมาเห็นว่าฉันอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ มันทำให้เราสงสัยตรงนี้มากไหนจะแมคโครขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอีกนะคะ ถ้า คนที่เอาไปเนี่ยถ้าเขาติดแมคโครจริงๆมันต้องอยู่ข้างกายเขาในวันที่เขาเสียชีวิตด้วยซ้ำไปเขาต้องกอดนิ่งไว้กับตัวเขานั่นแหละเพราะเด็กนะคะ เขาจะห่วงของเล่นเขามากยิ่งเขาไม่มีใครอยู่ข้างกายเขาเนี่ยเขาต้องกอดแมคโครไว้ติดกายเขาตลอดนะคะเด็กจะมีความผูกพันกับของเล่นเขา เหมือนเด็กบางคนที่ชอบตุ๊กตาก็จะกอดตุ๊กตาอยู่งั้นแหละต่อให้เขา สิ้นใจเขาก็ต้องกอดสิ่งที่เขาถือไปด้วยอันนี้คือความคิดเห็นของ มายเลิฟเจเจ นะคะ จะไม่มีทางหรอกว่าจะมาทิ้งระหว่างทาง ก่อนจะไปเสียชีวิตตรงนั้น อันนี้ความคิดเห็นของเรานะคะเพราะเด็กทุกคนจะหวงสิ่งของที่เขามีอยู่ยิ่งเด็กที่หลงป่าเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงต้องเอาสิ่งนั้นติดตัวแน่เพื่อเป็นเกราะกำบังอะไรบางอย่างไม่ให้ตัวเองโดดเดี่ยวนะคะนี่คือความคิดเห็นของ มายเลิฟเจเจ จะเป็นอย่างนี้นะคะก็เลยเอาออกมาเล่าสู่กันฟังเพราะเราได้ไปฟังส่วนนั้นมาจริงๆนะคะก็จะพูดประมาณนี้นะคะก็คืออยากให้ไปฟัง ช่องอาจารย์พิรชัดนะคะเพราะว่าท่านพูดแล้วก็วิเคราะห์ได้ดีมากเนาะคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะก็ฝาก FC ลุงป้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ TP Skin ของบริษัทมนโอมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลยังอยู่กับลุงพลนั่นแหละค่ะมาดิพีทของคุณเลชนีรูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะแล้วก็ของยูทูบเบอร์ทุกๆท่านแล้วก็ FC ของลุงพลนี่แหละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจเราส่งถึงกันและกันนะคะส่งถึงลุงป้าด้วยเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ